ของป้าเดือนได้มาสามอันเอามาให้พี่น้องเราเบิ่งได้มาสามอันได้มาสามอันอันนี้ซุมป้าเดือนเก็บไว้อยู่ลพบุรีแล้วป้าเดือนก็เอาให้ลูกขึ้นไปเก็บไว้คือเก่าอะเก็บไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกพี่น้องมันนั่นล่ะอันนี้ก็เหรียญอันนี้ป้าเดือนก็บ่ได้แกะดอกก็เหรียญคือกันพี่น้องเหรียญป้าเดือนบ่แกะออกไว้เป็นที่ระลึกได้มาสภาพใดก็อยู่สภาพเดิมบ่แกะบ่แกะบ่แงะออกดอกอยู่คือเก่าอืมเดือนใดป้าเดือนบ่แกะออกเด้อพี่น้องให้อยู่เดิมๆอยู่เดิมเดิมป้าเดือนได้อยู่พู้นก็หลายเหรียญยังใหม่ใหม่อยู่ป้าเดือนบ่แกะออกจากกันให้อยู่สภาพเดิมบ่แกะพี่น้องบ่แกะออกเพราะว่าป้าเดือนไปอั่นไปแลกมาเนาะพี่น้องเนาะจำหน่ายจ่ายแลกอยู่กระทรวงการคลังพู้นน่ะอยู่ทางพู้นน่ะทางกรมธนารักษ์เพราะว่าป้าเดือนอยู่ใกล้กรมธนารักษ์ป้าเดือนไปเก็บจ่ายไปแลกมานี่ป้าเดือนบ่แกะออกทั้งหมดมันสิมีห้าเหรียญทั้งหมดนี่ก็สิบห้าเหรียญบ่แกะออกพี่น้องไว้เดิมเดิมไว้ในสภาพเดิมเดิมไว้เป็นที่ระลึกไว้เป็นที่ระลึกพี่น้องคุณค่าทางจิตใจป้าเดือนมาลพบุรีป้าเดือนยังบ่ทันได้ลูกบ่ทันตื่นลูกตื่นก็สิไปสวัสดีค่ะเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องลูกตื่นป้าเดือนก็สิให้ลูกไปส่งไปป้าเดือนสิขี่รถไฟไปดอกพี่น้องบ่ได้ขี่รถยนต์ดอกขี่รถไฟไปป้าเดือนย้านเป็นคืองวดก่อนนั่นป้าเดือนขาแข็งบ่ดีย้านเขาเอาไปถิ้มโอ้ป้าเดือนว่าสิเอาจตุคามรามเทพให้พี่น้องเราเบิ่งจตุคามป้าเดือนอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะจตุคามอยู่ไสน้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้งามงามพี่น้องเหรียญรเก้าเหรียญรเก้าขอบคุณเด้อหกล้านดวงใจพี่น้องว่าสิเอาจตุคามรามเทพให้เบิ่งจตุคามอยู่ไสน้อนี่เนาะอืมจตุคามอยู่ไหนน้อ ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสามล้านดวงใจ อืม จตุคามไปทางไหนน้อจตุคามไปไหน เดี๋ยวจตุคามให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่ว่า ไสน้อจตุคามเนาะ สงสัยอยู่ กระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งน่ะอยู่นี่บ่เห็นจตุคามนะ ว่าสิเอาจตุคามมาอวดพี่น้องเราเบิ่งนะที่ป้าเดือนนั่นเหลือไว้อยู่อันหนึ่ง จตุคามมาอวดพี่น้องเรา จตุคามรามเทพ จตุคามรามเทพ เอาพลิกบับมัน จตุคามรามเทพพี่น้องเอ้ย เอา พลิกบับมัน นี่เหรียญ อันนี้เหรียญสี่แปดเด้อ